ตัวนี้ครับ โดนครับฟึบ เสร็จเลยจ้า ฟาบไปครับ เสร็จโอ้โหนี่เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไร เจาะโล่ครับ โดด ปั๊บ ทีเดียว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Spectre Shocktrain นี่ อย่างเฟี้ยวเลยครับผม แต่ว่า Shocktrain เนี่ยไม่ใช่ Ultimate Shocktrain นะ เป็น Shocktrain ปืน tier 3 ธรรมดาเลย แม่ ก็ซึ่งไอ้ปืน Shocktrain เนี่ยครับผมมันอยู่มี damage อยู่ที่ 25,839 ยิงที่ระยะ 500 เมตร reload 8 วินาที ซึ่ง มันต้องใช้เวลาล็อกเป้า 3 วินาทีด้วยครับผมถึงจะยิงได้ถ้าเกิดเราไม่มี skill นักบิน แต่ถ้าเกิดเรามี skill นักบินแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1.5 วินาทีครับผมถึงจะสามารถยิงออกไปได้แหม่แต่ว่าเฮ้ย เพราะว่าใช้กับเจ้า Ultimate Spectre ครับผม Shocktrain ธรรมดาเนี่ย มันก็จะยิงแรงขึ้น 50% ครับผมถ้าเกิดเจ้า Spectre ตัวนี้กระโดดใช้ skill หวังว่าจะรอด <laughs> จะแรงพอที่จะยิงศัตรูให้มันบึ้มๆได้นะครับผมสำหรับนักบินก็จะใช้ Edit Chong ครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย นี่มี skill ผู้นำทางด้วยครับผมทำให้ล็อกเป้าเร็วขึ้นอีก 75 วินาที 75% ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ultimate Spectre ที่ใช้ Shocktrain ปืนเก่าๆ tier 3ด้วยนะ <laughs> จะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลย ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
โว้ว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  เรียบร้อย assist ครับ <laughs> เปิดมาก็โดนเลย มา Angler ครับ โล่แตกหรือยังเหอะ ฟาบ เสร็จ <laughs> มา ฮาเฮดีกว่าเล่นแบบนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรปีเหรอเฮ้ยเฮ้ยกระโดดอ๋อเชลครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกรปี เขาเลยเอาละครับผมโดดครับปึ๊บ โอ้โห ว้าว เสร็จไปก่อนเลยครับล้วง วายวายวาย โดนล็อกแล้ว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  ฟึบ เสร็จครับผมเฮ้ย Angler ว่ะว้าว โอ้โหตัวนี้ครับเจาะโล่ครับ อ้าวเกินระยะอีกอ้าวโตโตเฮ้ยเกินหมดเลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้นะปืนละ500 เมตรเองนะ ฟาบเกินระยะอีก ชีวิต ฟับไปครับ เสร็จโอ้โหนี่เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไร เจาะโล่ครับโดด ปั๊บ ทีเดียว <laughs> มันสะใจปืนโคตรเก่าเลยเขาบอก750 เมตรว่ะ นี่ครับเฮ้ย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  ไม่ได้นะไม่ได้นะฟับไปครับ ว้ายเท่านี้เนี่ย โอ้โอเชลครับ เฮ้ยมาละคูรี เฮ้ยเชลมา แตกยังโล่เขาแตกยัง ฟับ แตกแตกมา assist ครับ โอ้ยมาอีก มันจะเอามันจะเอา โอ้โอไททันเหรอ สงสัย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ <laughs> ตัวนี้ครับ โอ้ยโอ้ยมันโดนหนีว่ะ อุ้ย แรง ฟับ โอเค พอได้ ไปละไปละเพนละ อู้ปืนมันจะมายิงเราอีกนะ ไหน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 อีกเหลืออยู่4คนนะ โอ้ยเกินระยะหมดเลยว่ะ ตัวนี้ครับ โดนครับ ป๊าบ โอ้โหอีกนิดเดียว อีกทีหนึ่งนะอีกไม่ติดมันติด วายไททัน มันไม่ใช่ ultimate ไง เฮ้ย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 มีเกราะว่ะมีเกราะว่ะฟาบ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดมอนเอ้ยโดด โอ้ยจะล่วงเลยครับไม่มีที่ฮิวครับมา เกลเหรอ ฟาบ ติด last stand ครับ มาเลยหมดยังฟึบ อี <laughs> โอ้ย เหนื่อยใจ มาไอ้นี่คูลีป่ะคูลีป่ะไม่น่าถึงแล้วว่ะ เกินมันหนีไปนู่นเลย โอเค อันนี้ครับ ไททันลุกเหรอ โดดครับปึ๊บ เสร็จพี <laughs> คือ อาวุธเก่าๆแบบนี้ไว้พอยิงตัวใหม่ๆแล้วมันสะใจคูณ2คูณ3เลยนะแต่ว่า ปึ๊บ ว้าย เขามีโล่เนี่ยแพ้ทางโล่นี่แหละ damage มันศูนย์เปล่าเลย แน่แน่แน่ไม่ได้แอมพี่ละครับอย่าหันมาทางนี้นะ นู่นข้างหลังเองนู่นเออ โล่แตกขอเคลียร์โอ้โหไม่ต้องเคลียร์โล่แล้วว่ะ ฟาบ ชึบ ก็ยังดี <laughs> เข้าหน่อยนึง เฮ้ยแพ้ครับ ไม่ใช่ปัญหา แต่ปืนอะไรเนี่ยคือปัญหา จัดมาครับผม มีโล่ด้วยอ่ะ อุ้ย แป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวแหละ ฟาบ อื้อหือ อ่ะงงงงงง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมดแล้วดิ skill หมดแล้วดิ มารอมาฟาบ หืม assist ครับก็ยังดีก็ยังดี โอ้โอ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 ตัวนี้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 นี้บลิดเหรอฟึบ หืมติด ไม่ใช่บลิดนี่หว่า เป็นเลียโอเค <laughs> มองยังไงเป็นบีตาถั่วจริงๆเราแต่ก็ชนะไปเฮ้ย ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ ฟับ แหมไม่ได้ชึบ โหเข้าไปแค่เนี้ย ว้าวว้าว ผมมีมาด้วยครับ โดดครับ ฟืบ ติดลาดครับ อาชาลาลา อิมูกิเด ฟาบไปครับโอเค ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าไป เอามาเอ๊ะหมอเมื่อกี้ใครเนี่ย no problem มันมาแล้ว <laughs> ไม่เอาเลยเดี๋ยว อิมูกิอิมูกิ โอเคครับเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอโดดครับ ฟับ เน่ยิงหัวมัน ฟึบฟับเลยอะ damage มันเยอะนะเอาจริง ว้าวว้าวแองเกอร์มาครับ ฟับ เสร็จป่ะเฮ้ยไม่ตาย อะไรเนี่ยไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นตัวอะไรวะน่ะกูรีเหรอ เฮ้ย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  อิมูกิอิมูกิโดดครับ ฟืบ โหนิดเดียวนิดเดียวเลย อีกที เสร็จไปโอ้โหเกือบไม่รอดนะ เราค่อยๆไปครับ เฮ้ยเฮ้ยนู่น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 ปึ๊บฮะแหม มันช่างหายตัวจังหวะ ตรงนี้ครับเจาะโล่ครับ ฟืบ พอได้พอได้นี่เรายังไม่กระโดดด้วยนะ เฮ้ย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 อะไร คืออะไรอะ ทะลุอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ยโดดครับ ปึ๊บ บัดซบ โอ้ย ปาไปครับ สวยแล้วครับสวยแล้วครับเบสเวียช่วยด้วยครับ <laughs> มาเลยพี่มีพี่เบสเวียอยู่อ่ะก็โดนไปดิครับแต่เสาหายหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย มีตัวไหนกันนี่มันกวนว่ะไอ้ตัวนี้ครับปึ๊บ ไอออนฟร็อกครับ โอ้ยมาไอออนฟร็อกมาเฮ้ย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  อ๋อเฟเลียครับ โอ้ยหลบดิ เฮ้ยเสาว่ะ เราต้องไปเอาเสาก่อนแน่แน่แน่โดดครับโดดไม่ได้อีกครับเจาะโล่ครับปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหเกือบชีวิตเกือบไม่รอด The Last Stand ครับแต่ชะอาชะโดด มีตัวไหนอีกไหม มีไอ้ข้างบนเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ไงวะปึ๊บ เน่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  ฟาบเสร็จยังอีกโอ้ เสร็จ <laughs> ไม่รอดเถอะ ก่อนนะเฮ้ย โอ้โอ้ แหมเอาเราก่อนเลยนะ โอเคครับ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโดดครับ ฟาบ โอ้โห อาจารย์หุ่นใหม่ละเนี่ย เว้ย เสร็จไปครับผม assist ครับเฮ้ย โอเคเฮ้ยมันหนีว่ะฟาบ โอเคโอเค อุ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะ เอานี้ก่อนนะ ฟาบไปครับ เฮ้ยเข้านิดเดียวเอง โอ้โอ เดี๋ยวก่อนเดเดี๋ยวก่อนเดไอ้นี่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 เฮ้ย ฟาบไปครับเสร็จเลย <laughs> โอเคเฮ้ยหายตัวอีกแล้วอ่ะ โอเค ริปเปอร์ครับเจาะโล่งเลยครับ ปึ๊บ โอ้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดไอ้จ้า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 โดนแล้วโดนแล้ว แอบก่อนดิเฮ้ยโหยงูอยู่ไกลว่ะ เฮ้ยเราจะยิงใครได้มั่งวะเนี่ย เจาะโล่นี่ตั้งนานแล้วนะ เอ้ตัวนี้ครับ โดนครับปึ๊บ เสร็จเลยจ้า โอ้ โหงูไอตัวนี้ครับ ฟาบ แตกแตกแอบก่อน อุ้ยเจ็บปวดว่ะ ปึ๊บ หน่อยหนึ่งเฮ้ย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 ตัวนี้ครับโดดก่อนแล้ว โอ้ ปึ๊บ หน่อย โอ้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 โอ เคครับไอ้นี่ไม่น่ารอดแล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้ย Angler ว่ะ Angler ว่ะ ปั๊บ เฮ้ยโล่ไม่แตกเลย โอเค ค่อยๆรอครับ รอเป้าครับ โดดครับ ปึ๊บ เสร็จพี่ไอ้น้อง ฮัชชะฮัชชะ อุ๊ยคำดอยหล่อ <laughs> กาบะล่ะเอาแล้วเราต้องแอบก่อนนะ ไม่ไหวว่ะ โอ้โห โอ้ยซะหน่อยเถอะ อ้าว มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้ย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  แล้ว force field ยังเต็มอยู่เลย ปั๊บ นั่นไง นั่นไง โอ้ยเจ็บ ซะหน่อยเถอะหลบก่อนถอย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 ซะหน่อยดิ ล่วง โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับผม เราจะต้องยิงใครดีนะ ว้าว Angler โดนครับปึ๊บ หมายตัว <laughs> สวยแล้ว โอ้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 ยิงครับปึ๊บ โอ้โหนิดเดียว เสร็จกัน กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็แรงแหละแต่อาจจะแบบถ้าเกิดติดโล่เหลือง ติดพวกหุ่นที่มี force field อย่างเจ้าลิงก็อาจจะยิงยากนิดนึงนะแต่บางอย่างผมก็สลับแบบฮิวเลือดบ้างเจาะโล่บ้างสลับกันมา ซึ่ง ถ้าเกิดไม่มีเจาะโล่เว้ยเฮ้ยเล่นยากว่ะแม้ว่าจะยิงทีละปืนแบบปิ้ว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 ปืนแรกสไลด์โล่ไปปืนที่3 4เข้าเนื้อแต่ว่ามันก็ไม่ได้เนาะแต่ผมก็ไม่ได้อยากใช้ปืนไอ้เจาะโล่ที่มัน200 power cell ไงมันแพงเกินไปครับผมแต่ว่าเอาจริงมันกระโดดเฮ้ยยิงเข้านะนี่คือขนาด Shocktrain ธรรมดานะแต่ถ้าเกิดเป็น Ultimate Shocktrain มันจะสักขนาดไหนวะเฮ้ย ว่าแต่ว่า Ultimate Shocktrain เราหวังว่าจะได้จริงๆเหรอ สะเทือนใจครับผมปืน Ultimate Shocktrain นี่อยากได้จริงๆนะแต่ว่ามันน่าจะได้ยากแหละ โอเคครับผมยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเพื่อนๆตอนนี้ยังใช้เจ้า Shocktrain อยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับหุ่นอะไรกันครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะไม่มีตันๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะผลิตขึ้นมาใหม่ ใช้ใหม่อัพใหม่ตั้งแต่เวลหนึ่งเนี่ยไม่แนะนำนะ ไม่ work ไม่คุ้มค่ากับการอัพนะครับผมเพื่อนแต่ถ้าเกิดเพื่อนเฮ้ยมีทรัพยากรเหลือเฟืออยากจะลองเอามาเล่นก็ลองดู <laughs> โอเคโอเคนะยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล